Teaching on the Run พูดสั้นๆ แค่เดินสวนกันก็เข้าใจ On the Run นะครับ ใน episode นี้จะมาสรุปสั้นๆ ในกลุ่มยาที่ใช้ในการลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่ชื่อว่า fibrate นะครับว่ามันมียาอะไรบ้างและมีที่ใช้อย่างไรนะครับ ยา fibrate ในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่ สอง ตัวที่เราใช้กันในเวชปฏิบัตินะครับ ก็คือ gemfibrozil แล้วก็ fenofibrate นะครับ ยาทั้ง สอง ตัวนี้ออกฤทธิ์เหมือนกันนะครับ ก็คือกระตุ้นผ่าน nuclear receptor ที่ชื่อว่า PPAR alpha นะครับ เมื่อกระตุ้นผ่าน nuclear receptor ที่ชื่อว่า PPAR alpha แล้วเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้เกิดการสร้าง lipoprotein lipase เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ inhibit ยีนที่จะไปสร้าง เอ โป ซี ทรี นะครับ ตัว lipoprotein lipase เนี่ยถ้าเราจำกันได้คือมันเป็นเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยไคโลไมครอนและ วี แอล ดี แอล นะครับ ก็คือสลายไตรกลีเซอไรด์ออกมาจากไคโลไมครอนและก็ วี แอล ดี แอล ดังนั้นเมื่อมันกระตุ้นการสร้าง lipoprotein lipase เพิ่มขึ้นไตรกลีเซอไรด์ก็เลยลดลง นอกจากนั้นมันยังไปกระตุ้นไป inhibit การสร้าง เอ โป ซี ทรี นะครับ ซึ่งตัว เอ โป ซี ทรี เองเนี่ยเป็น inhibitor ของการทำงานของ lipoprotein lipase นะครับ จากทั้งสองกลไกนี้เองนะครับ ก็จะจึงทำให้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยลดลงเมื่อได้รับยากลุ่ม fibrate นะครับ นอกจากการเพิ่มขึ้นของ lipoprotein lipase แล้วไป inhibit การสร้าง เอ โป ซี ทรี แล้วเนี่ย มันยังกระตุ้นการสร้าง เอ โป เอ วัน ด้วยนะครับ ตัว เอ โป เอ วัน เนี่ยเป็นส่วนประกอบของ เอช ดี แอล นะครับ จากกระบวนการทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวมาเนี่ย ดังนั้นตัวยากลุ่ม fibrate เนี่ยจึงสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกลไกการสร้าง lipoprotein lipase ที่เพิ่มขึ้นและ เอ โป ซี ทรี ที่ลดลงนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม เอช ดี แอล ได้จากการกระตุ้นการสร้าง เอ โป เอ วัน นะครับ โดยเพิ่ม เอช ดี แอล เนี่ยได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะใช้ยากลุ่ม fibrate นะครับ ก็แน่นอนเมื่อเราต้องการลดไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมครับ indication ในการลดไตรกลีเซอไรด์ที่สำคัญก็คือเมื่อเกิด hypertriglyceridemia เกิดขึ้นคือไตรกลีเซอไรด์มากกว่าเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ เพราะเขาพบว่าถ้าไตรกลีเซอไรด์มากกว่าเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิด acute pancreatitis นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่มาของการใช้ยากลุ่ม fibrate นะครับ นอกจากอันที่กล่าวไปแล้วเนี่ยอีก indication หนึ่งอันนี้มาจาก Accord Lipid นะครับ แต่ว่าเป็น subgroup นะครับ คือในคนไข้ที่เป็น เอ เอส ซี วี ดี แล้วหรือ High Risk ต่อ เอ เอส ซี วี ดี เช่นเบาหวานนะครับ ร่วมกับไตรกลีเซอไรด์มากกว่า สองร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ และที่ เอช ดี แอล เนี่ยต่ำกว่า สามสิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร การ add on ยากลุ่ม fibrate เข้าไปเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์ในการลดเรื่องของ เอ เอส ซี วี ดี นะครับ แต่อันนี้มันมาจาก subgroup analysis ใน Accord Lipid อีกทีหนึ่ง evidence อาจจะไม่ได้strong มากนะครับ ต่อมามาดู side effect ของตัวยากลุ่ม fibrate นะครับ ยากลุ่ม fibrate กับไตเนี่ยมีผลยังไงนะครับ ตัวยา fibrate เองเนี่ยพบว่าสามารถเพิ่มระดับซีรัมครีเอตินีนได้นะครับ โดยพบใน fibrate ทุกตัวนะครับ จากการศึกษาในอย่างเช่น FIELD study ที่ใช้ fenofibrate เนี่ยพอพบว่า สามารถเพิ่มครีเอตินีนได้ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเพิ่มจาก ศูนย์จุดแปดแปด เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ และเมื่อหยุดยาเนี่ยซีรัมครีเอตินีนก็กลับลงมาสู่ปกติได้นะครับ โดยกลไกการเกิดเนี่ยเชื่อว่า fenofibrate กระตุ้นการสร้างครีเอตินีนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่มันไม่ได้ลด จี เอฟ อาร์ ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจอว่าคนไข้ on fenofibrate หรือ on fibrate อยู่แล้วอยู่ดีคนไข้ซีรัมครีเอตินีนเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ลองหาสาเหตุอื่นๆดูก่อนว่ามีสาเหตุอื่นๆอธิบายหรือเปล่า ถ้าไม่มีสาเหตุอื่นๆอธิบายอาจจะลองหยุดยาดูนะครับว่าซีรัมครีเอตินีนกลับมาสู่ปกติหรือไม่นะครับ ตัวยาในกลุ่ม fibrate ทุกตัวขับออกทางไตนะครับ แต่ว่าตัว gemfibrozil เนี่ยขับออกทางไตน้อยกว่าตัว fenofibrate ครับ side effect ต่อมาที่มีการพูดถึงกันก็คือตัวยา fibrate เองเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายา fibrate ทุกตัวนี้มีฤทธิ์เป็น lithogenic effect นะครับ ก็คือเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี เกิดจากการที่ fibrate เนี่ยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในน้ำดีนะครับทำให้เกิด supersaturation ได้อาจจะทำให้เกิดนิ่วได้นะครับ การศึกษาระบาดวิทยาเนี่ยก็พบว่าการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยสัมพันธ์เพิ่มขึ้นกับการใช้ fibrate นะครับ แต่การศึกษาอื่นๆตามมาเนี่ยพบว่าแต่ละชนิดมันก็ไม่เท่ากันนะครับ โดยพบว่าถ้ามันเป็น clofibrate เนี่ยก็เพิ่มโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเพิ่มขึ้นประมาณสัก สองถึงสาม เท่านะครับ แต่การศึกษาใน gemfibrozil แล้วก็ fenofibrate นะครับก็ไม่พบความสัมพันธ์แบบนั้นนะครับ ผลข้างเคียงต่อมาคือเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ คือการเกิด myopathy เนี่ยตัวยากลุ่ม fibrate เองเนี่ยพบน้อยมากนะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิด myopathy ขึ้นได้เมื่อใช้ fibrate ก็คือคนสูงอายุเป็นเบาหวาน หรือว่าไตวาย หรือว่าคนไข้มี hypothyroidism นะครับ แต่ที่พบบ่อยจริงๆก็คือถ้าเราใช้ร่วมกับกลุ่ม statin นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ gemfibrozil ร่วมกับ statin นะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสเกิด myopathy มากขึ้นนะครับ ดังที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็สามารถฟังได้ตามลิงก์ด้านบนขวามือนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะมาพูดถึงความแตกต่างของยากลุ่ม fibrate ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ เรามีกัน สอง ตัวนะครับ คือ gemfibrozil กับ fenofibrate นะครับ ตัว gemfibrozil เองเนี่ยเมตาบอลิซึมผ่าน glucuronidation นะครับ แล้วก็เป็น weak inhibitor ต่อ สิบสอง ซี เก้า นะครับ แล้วก็ สิบสอง ซี แปด ส่วน fenofibrate ก็เช่นกันนะครับ เมตาบอลิซึมผ่าน glucuronidation นะครับ แล้วก็เป็น weak inhibitor ของ สิบสอง ซี เก้า และ สิบสอง เอ หก นะครับ การ absorption นะครับ ตัว gemfibrozil เนี่ยดูดซึมได้ดีตอนท้องว่างนะครับ ดังนั้นเราก็จึงต้องให้ตัว gemfibrozil ก่อนอาหารนะครับ ส่วนของ fenofibrate นะครับ ก็กลับกันนะครับ ตัว fenofibrate เนี่ยจะดูดซึมได้ดีหลังอาหารนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรารับประทานอาหารไขมันสูงนะครับ เขาพบว่าถ้ารับประทานอาหารไขมันสูงเนี่ยความสามารถในการดูดซึมของ fenofibrate เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรารับประทานอาหารไขมันไม่สูงมากเนี่ยเราดูดซึมได้เพิ่มขึ้นเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ fenofibrate ที่รับประทานไป ในส่วนของ formulation นะครับ gemfibrozil เนี่ยมีหลายขนาดนะครับ ก็คือตั้งแต่ สามร้อย มิลลิกรัม หกร้อย มิลลิกรัม เก้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ ตัว trade name ที่เรารู้จักกันก็คือ Lopid นะครับส่วนของ fenofibrate เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ละรูปแบบเนี่ยมันเพื่อทำมาเพื่อเพิ่มการดูดซึมที่เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วครับ ตัว fenofibrate มีปัญหาเรื่องการดูดซึมใช่ไหมครับ ต้องใช้อาหารมันนู่นนี่นั่นในการเพิ่มการดูดซึม เขาก็พยายามพัฒนา fenofibrate รูปแบบต่างๆ เพื่อให้มันดูดซึมง่ายขึ้นนะครับ ที่มีอยู่ในท้องตลาดก็มี fenofibrate สามร้อย มิลลิกรัมนะครับ micronized fenofibrate สองร้อย มิลลิกรัม Fibril ก็คือเป็น micro-coated fenofibrate นะครับก็ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมนะครับ หรือว่าเป็น nanonized form นะครับ ก็คือตัว Superlip เอ็น ที นะครับ ชื่อการค้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ ฟอร์มสุดท้ายก็คือ fenofibric acid นะครับ คือ Trilipic นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิกรัมนะครับ ก็ทำมาเพื่อแต่ละอย่างแต่ละฟอร์มเนี่ยคือทำมาเพื่อให้มันดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับ maximum dose อันนี้ก็ต้องรู้นะครับ ก็คือตัว gemfibrozil เนี่ยเราให้ได้ maximum dose คือ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ก็คือ หกร้อย มิลลิกรัม บี ไอ ดี นะครับ ในส่วนของ fenofibrate อ่า maximum dose ของมันเนี่ยก็ตามแต่ละรูปแบบอะครับ ก็คือหนึ่ง tab ของแต่ละรูปแบบก็คือ maximum dose ของแต่ละรูปแบบนั้นๆนะครับ การใช้ยาในคนไข้ ซี เค ดี นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัว fibrate ทุกตัวเนี่ยขับออกทางไตนะครับ แต่ว่าตัว gemfibrozil เนี่ยถูกขับออกทางไตน้อยกว่า fibrate อื่นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยใน ซี เค ดี stage สาม บี เนี่ยตัว gemfibrozil สาม บี ลงมาเนี่ย gemfibrozil ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าพยายามลดโดสนะครับให้ไม่เกิน หกร้อย มิลลิกรัมนะครับ stage สี่ก็ยังใช้ได้อยู่ stage ห้า บาง guideline บอกให้ avoid นะครับ แต่บาง guideline ก็แนะนำว่าให้ใช้ได้นะครับ ในส่วนของ fenofibrate เนี่ยตั้งแต่ stage สาม บี ลงมาก็ไม่ควรใช้นะครับ เนื่องจากระดับยาอาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อใช้คู่กับ statin นะครับ ตัว gemfibrozil เนี่ยพยายามไม่ควรใช้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง simvastatin เนี่ยเพิ่มฤทธิ์ rhabdomyolysis นะครับ ตัว statin ที่สามารถใช้คู่กับตัว gemfibrozil ได้ก็คือตัว fluvastatin นะครับ หรือถ้าจะใช้เนี่ยก็คือใช้ rosuvastatin ไม่เกิน สิบ มิลลิกรัม pitavastatin ไม่เกิน สอง มิลลิกรัม หรือ atorvastatin ไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมนะครับ ในส่วนของ fenofibrate เนี่ยก็สามารถให้คู่กับตัว statin ได้นะครับ โอกาสเกิด rhabdomyolysis น้อยกว่าตัว gemfibrozil นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องของการสรุปยากลุ่ม fibrate นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็สรุปอีกทีนึงนะครับ เราจะให้ยากลุ่มนี้เพื่อลดไตรกลีเซอไรด์นะครับ มันสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ได้ตั้งแต่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่ indication ในการให้ยาลดไตรกลีเซอไรด์คือไตรกลีเซอไรด์มากกว่าเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิด acute pancreatitis นะครับ ยาที่มีอยู่ในประเทศไทยมี สอง อย่างนะครับ ก็คือ gemfibrozil กับ fenofibrate gemfibrozil ต้องให้ก่อนอาหารนะครับ fenofibrate ต้องให้หลังอาหาร ตัว gemfibrozil ไม่ควรให้คู่กับ statin โดยเฉพาะ simvastatin นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe นะครับ ขอบคุณครับ